สวัสดีครับ ผมบอยจากร้าน หนึ่งเจ็ดเก้า Racing Shop นะครับผม ส่งงานนะครับผม ติดตั้งจอ Zd สองตัวนะครับ ของ สองสี่แปด เอส ที กล่อง control ใหญ่นะครับ ฝังเซ็นเซอร์ใช้งานทุกตัวนะครับผม วัดรอบเปิดทะลุกันนะครับ ทะลุหน้าจอนะครับผม ก็จะมีวัดรอบ speed อ่าวัดแบตเทอร์โบ แรงดันเบนซิน แรงดันน้ำมันเครื่อง ความร้อนน้ำมันเครื่องนะครับผม ส่วนอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ เดี๋ยวลูกค้าไปเจาะใส่เซ็นเซอร์เองนะครับผม แต่เดินสายไว้รอเรียบร้อยนะครับผม เปิดไฟหรี่ก็จะ drop แสงนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ติดตั้งให้เนียนจบๆนะครับผม เนี่ยครับ เบิ้ลนะครับ ติดตั้งใน Ae หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ เครื่อง สาม S Gte นะครับผม อ่าเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องกันนะครับ เนี่ยครับ เก็บให้เนียนๆนะครับ ใส่สายถักหมดนะครับ อันนี้แรงดันเบนซินนะครับผม เนี่ยครับ ใส่สายถักทั้งหมดนะครับ ใส่สายถักนะครับ อันนี้ก็เซ็นเซอร์น้ำนะครับผม ลูกค้าไปเจาะติดตั้งเองนะครับผม อ่า ส่วน oil temp oil press นะครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม อาจจะมืดนิดนึงนะครับ เซ็นเซอร์ oil temp oil press นะครับ ทำปลั๊กทุกตัวนะครับผม ติดตั้งให้เนี่ยนะครับผม โอเคนะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อมาได้ครับ ขอบคุณครับ